อบคุณค่ะ
ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจนะครับความรักความเมตตาที่พี่น้องมอบให้กับเด็กหน่อยคนนี้ครับนั่นเอกหน่อยอายุ11 ปีครับนั่นเอกหน่อยเสียงต่อสะออนหลายน้องอาอายสกุณาพรนะครับพร้อมกับน้องมิลินด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
ครับ
ขอบคุณมาลัยจากคุณแม่ขวัญด้วยนะคะ
สวดให้ร้านหน่อยจักบาทนะครับ ขอบคุณเจ๊ต้อมหมอลำดีนะครับผู้จัด ว่าหันเอาเงินไปอีหลา1,000บุได้ลูก
แมนครับ
ขอบคุณค่ะ
เปผู้ชายเป็นหมื่นเปหลานพันเดียวหามเอ้ย
อุ้ยบอกทางไรอ่ะ
นี่บ่นี่ล่ะเขาจังว่า
เออ
นกเขาท่วงตาแม่
คือวางสั้น
เจ้ากับบ้านนางจากเรา
บ่ตั้งมองไหน
บ้านนางของทุ่มน้ำเขาบ่ได้
ทุกตรงเลย
อะไร
ไม่ต่างทุกตรง
ทุกตรงตรงไหน
ทุกตรงไง
ตรงไหน
ทุกตรงไง
เราไปเถียงกันหลังเวทีดีไหมเรามาเถียงอะไรกันหน้าเวที
มาเลย
คนก็รู้ความลับเราสิลูก
หนูก็จะบอกแม่แม่ไง
บอกว่าไง
คุณย่ายังแฉเผื่อนเลย
เออ
หนูก็จะแฉคุณย่าเหมือนกัน
แฉเปิด เวลา แฉเปิดเลย แฉอะไรย่ามีอะไรให้แฉขนาดนั้นลูก
อุ้ยทุกอย่าง
โอ้ยอีกาปีกหักเอ้ย
เฮ้ยคุณย่าหน้าแหละ
โอ้คุณนายดิ
ขอบคุณคุณย่าพลอยด้วยนะคะ
ครับ
การทักทายพี่น้องโอ้พูด
ขอบคุณป้าเหมยด้วยนะคะ
วันนี้หนูบอกใครมาหา
ป้าเหมยค่ะ
หนูบอกว่าไง
ป้าเหมยคะถ้าป้าเหมยไม่มาหนูจะงอนป้านะคะนี่คือคำสั่งจากอาอาย
นี่
แต่มันโผดมันโพดเนาะ
จะเป็นมีคำสั่งเลยเนาะหามเลย ลูกหาเอ้ยกูศูนย์
อีหลามาบอกกับพี่ดอกจักหน่อยนะครับผม
ขอบคุณมะม่วงที่ในตะกร้าของอาอายนะครับหนูกินหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณมาลัยทุก
น้องมิลินไปเอารางวัลนะลูก
อันเลยนะคะ ขอบคุณมาลัยทุกพวงเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณบ้านฮักบอสน้อยอาอายด้วยนะคะ และกะ บ้านอาอายตากลมพ่อจ๋าหน้ามนค่ะ
บ้านฮักบอน้อยเมาหมดแล้วลูก
ขอบคุณคุณย่าเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณแม่ขวัญด้วยค่ะ แม่พิน
ขอไปพี่น้องจักหน่อยนะครับผม
ฝากไปถึงบ้านฮักบอสน้อยนะครับไว้ชีวิตพ่อบีบอสด้วยนะครับ
ขอบคุณแม่ย่าชลบุรีนะครับขอบคุณนะครับผมแม่จีมบ้านนางฟ้า
ให้พ่อบีบอสอยู่ซะแจ้งนะคะไม่ใช่สลบก่อน แม่กบอย่าวางยาพ่อหนูนะ
นี่ เห็นไหมล่ะ
คบกับบ้านไหนว่าไปคบกับบ้านแพ้วที่ไหนจะสิบ่นอกเนาะ
ครับนี่คือ
อีสา
มาจังไหนพี่
กูถือไปโบกนึงว่าหันนี่
ไปจังไหน
คุ้มกูหักคุ้มกูแน่กูว่าเป็นกูเป็นนักโทษ
เอาลูกหลาน
ขอบคุณแม่แต่ค่ะ
ขอเวลา5 นาทีในการรับอะไรนะครับ คนที่นั่งอยู่ตอนนี้กรุณาดื่มเหล้ารอนะครับ
เมาขาแล้ว
แมว
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
บัวเปิดไว้แล้ว สวัสดีค่ะ พ่อหนูสิบอกหยัง พ่อนะเว่า พ่อนะเว่าโดนโดนก็หนูอีกหนูยังบ่ว่าหยังเลย
เออ ว่าไปอีกาปีครับ
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณมาลัยทุกพวงเลยค่ะ ขอบคุณความรักความแพงที่พ่อพ่อแม่แม่ให้หลานด้วยค่ะ ขอเสียงพี่น้องสามเผ่าแน่จ้า อยู่เบื้องอีหลาสอดแจงบ่จ้า เรียนออกก่อนนะจ้าบ้านพี่แพ้ว
บ้านอาเขตเหรอลูก
ใช่ค่ะ
บ้านอาเขตอยู่ไหนลูก
เอามาห่อไปตะไคร้แท้บัน
มาห่อไปแต่งี้สวดเถอะ
โอ้ย พี่อาหนูหลาน
เออ
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ขอโทษ
ครับ